ชิงเผาก่อน กำลังให้ผลผลิต นี่ต้องเผาก่อน โอ้โห หญ้ามันสูง เผาตอนมันตัดแล้ว 2 ชั่วโมงก็เผาเลย เพราะว่าถ้ามันแห้งเกินไปแล้วไฟมันจะลุกเร็วเกินไป เป็นร้อน ต้นไม้จะตาย อันนี้ก็กำลังจะให้ผลผลิต ชะอมนี้ที่ปลูกเป็นรั้วนี่ ต้องมารื้อนะครับ รื้อให้มันแตกยอดใหม่ รื้อออกหมดเลย เอาเตี้ยๆ ประมาณสัก 2 ฟุตก็พอ แล้วมันจะคุมหญ้าจะไม่ขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่ได้เข้ามาหลายเดือนแล้วมันก็เยอะหน่อย อันนี้ก็ผักหวานป่านะครับ ผมรื้อเอาใบมันออกเกือบหมดนะครับ รื้อออกประมาณ 80% ก็รอสักพักก็มันก็ต้องแตกยอดเหมือนเดิมนะครับ ไม่ตายนะครับ ไม่ต้องกลัวตาย เนี่ยเริ่มออกมานิดนึงเลยนะ เอ้ย ออกมานิดเดียว ถ้าได้น้ำอีกหน่อยก็โอ้โห แจ่มเลยนะครับ กำลังจะทำห้องน้ำ ได้เสาสี่ต้น ไม่มีเวลาทำ ค่อยๆ ทำ ค่อยเป็นค่อยไป ช้าๆ slow life ตอนนี้ยังไม่ออกนะ ออกนิดๆ หน่อยๆ ยังไม่เต็มที่เท่าไหร่ ย้อนแสง แวบ โอ้โห มีไหม เออ กำลังออก นี่ หน่อยเดียว กำลังแตกยอดก็มี วันนี้ขออนุญาตนำเสนอเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ